ข่าวด่วนนะครับ Facebook จะลบไลฟ์สดของคุณภายใน สามสิบ วัน แล้ววันนี้ผมจะบอกวิธีการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจากสถานการณ์นี้ครับ วิธีแรกสุดคือขายระบบสมาชิกรายเดือน คุณเอาไลฟ์สดของคุณทั้งหมดที่มันหายไปแล้ว มาขายรายเดือนว่าโอเค ใครก็ตามอยากดูไลฟ์สดย้อนหลัง คุณจะลงให้แต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วก็สมัครสมาชิกกี่บาท เทคนิคข้อที่ สอง คือขายเป็นคอร์สออนไลน์ เอาเนื้อหาในไลฟ์สดเหล่านั้นแหละมาตัดต่อให้มันเหลือแต่เนื้อเท่านั้นไม่มีน้ำไม่มีบริบทของการชวนคุย และคุณเอามาเรียงต่อกันให้ได้สัก ห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมง ขายเป็นคอร์สออนไลน์ได้ เทคนิคข้อที่ สาม คือขายสรุป ไลฟ์สดของคุณหมดเวลาไปแล้ว สิ่งที่คุณสามารถทำได้คือสรุปออกมาเป็นหน้ากระดาษหนึ่งแผ่นก็ได้ แล้วขายเป็นหนังสืออีบุ๊กอาจจะขายแค่หน้าเดียวหนึ่งไลฟ์สด หรืออาจจะเป็น สามสิบ หน้า สามสิบ ไลฟ์สด แล้วคุณขายได้เลย เทคนิคข้อที่ สี่ ถ้าคุณไม่อยากเก็บเงินคน คุณแค่บอกคนว่าถ้าใครอยากดูไลฟ์สดเหล่านี้ย้อนหลังทั้งหมด ติดต่อไปที่ ไลน์ แอดของคุณได้ คุณก็สามารถเก็บฐานลูกค้าไว้ใน ไลน์ ได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีการไหนใน สี่ ข้อนี้ คุณกำลังพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ภายในเวลาไม่นาน และผมจะบอกทุกคนว่าใครก็ตามอยากเริ่มต้นทำออนไลน์ แต่ไม่รู้อะไรเลยกดปุ่มไม่เป็นตัดต่อไม่เป็นทำภาพไม่เป็น ผมมีคอร์สสอนฟรี คุณสามารถดูได้ในแคปชั่นด้านบนหรือคอมเมนต์ด้านล่าง แคปหน้าจอไปแล้วส่งไปที่ ไลน์ แอดของผม คุณจะได้เรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเจอกันครับ